สวัสดีครับ พบกับลุงสงเช่นเคยนะครับ ในช่องลุงสง YouTube วันนี้ลุงสงจะพาไปเที่ยวบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ตามไปชมกันเลยนะครับ วันนี้คณะของเราจะเดินข้ามสะพานไปชมบ่อเกลือโบราณกันนะครับ บ่อเกลือที่จะไปดูวันนี้ตั้งอยู่ที่บ้านบ่อเกลือใต้ตำบลบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ
ข้ามสะพาน
ถึงแล้วนะครับป้ายบ่อเกลือสินเธาร์ บ้านบ่อเกลือใต้ตำบลบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ วันนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากแดนไกลมาชมการผลิตเกลือที่บ่อเกลือกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางถึงบ่อเกลือนะครับ มีการแสดงการเอาน้ำจากบ่อเกลือโบราณภายในหมู่บ้านขึ้นมาปล่อยไปตามท่อไปยังเตาผลิตนะครับ จากการสอบถามนะครับบ่อเกลือนี้จะลึกประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับ
เขากำลังตักน้ำเกลือขึ้นมา
ผู้ผลิตเกลือในหมู่บ้านนะครับกำลังตักน้ำจากบ่อนะครับใส่ในโอ่งแล้วก็ปล่อยไปตามท่อไปยัง สถานที่ต้มเกลือนะครับ ถึงแล้วนะครับเตาผลิตเกลือแบบโบราณโดยการใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ใช้กระทะสองกระทะนะครับ ใช้เวลาในการต้มประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงถึงจะได้เม็ดเกลือออกมานะครับ หนึ่งกระทะก็ได้ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ขายในราคากิโลละประมาณยี่สิบบาทนะครับ นำไปแปรรูปเป็นเวชสำอางขายในชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ขออนุญาตนะครับผลิตภัณฑ์เกลือนี่มีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นพวกสบู่เกลือจ้ะ ตัวนี้จะเป็นสบู่ผสมเกลือ ตัวนี้จะเป็นเกลือขัดผิวค่ะ
อ่า
แล้วก็ถ้าฝั่งนี้จะเป็น อาสมุนไพรเกลือมะห้าถ้าตัวนี้เป็นเกลือแช่เท้าค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็จะมีพวกเป็นแชมพูสบู่เหลวเกลืออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ นี่คือแปรรูป
แล้วเราไปปรุงอาหารน่ะอาเกลือไหนอะฮะ
อาหารได้ปรุงอาหารก็คือตอนนี้คนจะนิยมดอกเกลือตัวนี้ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขามีแร่ธาตุสูง
อันนี้อันนี้เป็นดอกเกลือเอานำไปปรุงอาหารไปใส่แกง
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
นี่เป็นตัวอย่างของร้านผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ ผสมเกลือนะจ๊ะนะครับ มีไข่ต้มนะครับสามฟองยี่สิบนะครับ แล้วก็เครื่องเวชสำอางต่างๆนะครับ
เรื่องเรื่องกลิ่นนะคะ คือจะช่วยได้ดีมากเนี่ยค่ะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ในนี้ ถ้าถ้าไม่ได้บอกค่ะพี่ ถ้าเป็นเท้าผู้ชายใช้หนึ่งห่อต่อหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ใช้น้ำอุ่นเท่านั้นถึงจะได้ผล
แช่แบบเป็นร้านหมอนวดนั่นเหรอฮะ
ถ้า ใช่ค่ะเหมือนร้านนวดนะคะ แช่มาสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ๋อ
ถ้าจะให้ดีครึ่งชั่วโมงนะคะ มาตรฐาน ถ้าเป็นเท้าผู้หญิงใช้แค่ครึ่งห่อพอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ
อ๋อครับครับครับ
แพ็คละห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อครับ
ขอเชิญนักท่องเที่ยวไปชมและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนกันที่บ้านบ่อเกลือกันนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ